<laughs> กัมพูชาทำลายสถิติอีกแล้วนะครับล่าสุดกลายเป็นประเทศอันดับหนึ่ง ที่มีเรื่องเศร้าโศกรายวันให้เสียใจในที่ทำงานมากที่สุดในปี 2024 นี้นะครับโอ้โหก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยนะก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของประเทศกัมพูชาแล้วก็มีบางส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราด้วยนะครับ อย่างที่รู้กันนะในช่วงนี้เนี่ยคนกัมพูชาเขาติดสถิติอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่กรุงพนมเปญกลายเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพ สูงที่สุดเป็นอันดับ2ของอาเซียนซะอย่างนั้นทั้งที่ในเวลาเดียวกันกัมพูชา เป็นประเทศหนึ่งที่ยากจนมากที่สุดในอาเซียนซึ่งแลดูเนี่ยมันก็สวนทางกันยังไงชอบโกนชอบกลหรือจะเป็นสถิติเดียวกันกับที่เขาบอกว่าเป็นประเทศที่มีคนโรคจิตมากที่สุดในอาเซียน คือตำแหน่งนี้เนี่ยกัมพูชาเขาได้ไปครอบครองนะครับขึ้นเป็นที่1แบบโดดๆเลยนะ แต่ถ้าว่าแค่นั้นมันไม่พอนะครับล่าสุดมันมีการเปิดเผยจากสื่อกัมพูชาประมาณสัก 2-3 สื่อนะ ว่าในตอนนี้เนี่ยมีการจัดอันดับเกี่ยวกับความเครียดเกิดขึ้น โดยเป็นการจัดอันดับว่ามีประเทศใดบ้างที่มีสถิติเกี่ยวกับความเครียดภายในที่ทำงานแล้วก็มีเรื่องให้เศร้าโศกเสียใจในแต่ละวันเนี่ยมากที่สุดซึ่งอันดับหนึ่งก็คือประเทศแคนโบเดียหรือกัมพูชานั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เขานับสถิติเฉพาะแค่ในโซนอาเซียนนะ ส่วนอันดับ2เนี่ยก็จะเป็นเมียนมาอันดับ3เป็นฟิลิปปินส์อันดับ4เป็นประเทศลาวอันดับ5เป็นอินโดนีเซียอันดับที่6เป็นพี่ไทยเรานะครับก็ติดมากับเขาเหมือนกันนะอันดับ7คือมาเลเซียอันดับ8คือสิงคโปร์และอันดับ9คือเวียดนามนะครับโอ้โหอิจฉาคนเวียดนามเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยแสดงว่าประเทศเขานี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ปวดหัวกันในแต่ละวันนะครับแถมสาวๆก็สวยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโซนอาเซียนแห่งนี้อีกต่างหากอย่างไรก็ตามนะครับพอมีสถิตินี้ออกมาแน่นอนคนกัมพูชาที่เล่นโซเชียลเป็นเนี่ยก็เข้ามา แห่แหนคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามีหลายต่อหลายคนซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่ค่อยจะเชื่อสื่อกัมพูชาที่รายงานข่าวนี้ออกมาสักเท่าไหร่นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นข่าวปลอม ซึ่งน้าเนี่ยก็เลยลองไปดูซิว่าต้นทางของสถิติที่ออกมาเนี่ยมันมาจากเว็บไซต์ใดก็ค้นไปค้นมาไปเจอในเพจที่มีชื่อว่า ซีเซียสแต็กนะครับซึ่งเพจนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพจที่ค่อนข้างมาตรฐานพอสมควรมีการจัดสถิติอะไรแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ถือว่าเชื่อถือได้นะครับ และนี่แหละก็คือสื่อต้นทางที่ทางเพจกัมพูชาเขาเอาข่าวมารายงานต่อ อย่างไรก็ตามถ้าจะถามว่าแล้วประเทศบ้านเขาเนี่ยทำไมถึงได้มีเรื่องเครียดรายวันในที่ทำงานอะไรนักหนานะก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ เท่าที่เจอหลักๆ ที่พวกเขาเครียดกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนั่นแหละ คือในตอนนี้เนี่ยค่าครองชีพในบ้านเขามันสูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าข้าวค่านงค่าน้ำค่าอยู่ค่ากิน เพราะปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องของเงินเฟ้อนะ คือค่าเงินของพวกเขาเนี่ยมันคือเงินเรียว ในตอนนี้เนี่ยเฟ้อแบบสุดๆ แล้วก็เฟ้อมานานมากๆ แต่พวกเขาก็ยังมีค่าเงินอีกหนึ่งค่าให้ใช้กัน นั่นก็คือเงินดอลลาร์ แต่เงินดอลลาร์เนี่ยอย่างที่รู้ๆมันไม่ใช่เงินของประเทศพวกเขานะครับ ยิ่งถ้าหากมีคนใช้เงินดอลลาร์มากขึ้นมากเท่าไหร่ เงินเรียวของพวกเขามันก็จะยิ่งตกต่ำไปมากเท่านั้น แถมเวลาที่มีเงินบาทจากไทยไหลเข้าไปเนี่ย พวกเขาก็ดันมาเป็นเรื่องเป็นราวไม่อยากจะให้เอาเงินบาทเข้าไปใช้ภายในประเทศเขากันอีกต่างหาก ทำให้เงินเรียวเนี่ยมันก็ยิ่งเฟ้อคูณ2หนักเข้าไปอีก จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยพวกเขาควรที่จะเอาเงินบาทนี่แหละไปพยุงเศรษฐกิจของพวกเขาก่อนนะครับ เพราะเงินบาทเนี่ยอย่าลืมนะมันสามารถใช้หนี้ได้ตามมาตรฐานโลก แต่ในตอนนี้เงินเรียวของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเอาไปจ่ายอะไรกับชาวต่างชาติได้นะครับ จะต้องไปแลกเป็นเงินดอลก่อนนะ ถึงจะไปจ่ายหรือว่าถึงจะไปซื้อของจากคนต่างประเทศได้ แต่เงินบาทแล้วเนี่ยชาวต่างชาติเขาก็ยังยินดีที่จะรับชำระหนี้กันอยู่นะครับ แต่เสียดายที่คนกัมพูชาเนี่ยเขาก็ดันไม่ชอบอะไรที่มันเป็นของคนไทยเรานะ งั้นก็เชิญรับกรรมกันไปกันละกัน ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรเขาหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้รู้ว่าการทำงานในแต่ละวันของพวกเขาเนี่ยมันเกิดความเครียดอะไรมากมายขนาดที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเลย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าคนทำงานทุกวันนี้จะเครียดอะไรมันก็ไม่แปลก เพราะค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันสูงมากๆ แถมบางคนพอเลิกงานมาแล้วก็นั่งกินเหล้ากับเพื่อนต่อ แล้วนี่จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันล่ะ แล้วมันจะเครียดมันก็ไม่แปลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เอ๊ะในช่วงนี้ทำไมประเทศกัมพูชาของเรา ถึงติดสถิติโน่นสถิตินี่ที่มันไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่เลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง ถ้าใครไม่ได้ทำงานในองค์กรไม่ทราบหรอกว่ามันกดดันมากแค่ไหนในแต่ละวัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าความเครียดนี้มันไม่ใช่แค่คนทำงานบริษัท หรือคนที่ทำงานในองค์กร น่าจะรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของด้วย เพราะในตอนนี้ไม่ค่อยมีคนมาซื้อของเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะขึ้นเป็นที่หนึ่งในความเครียดก็ไม่แปลก ตื่นขึ้นมากว่าจะไปทำงานก็จะต้องเจอกับรถติด แล้วพนักงานส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับที่ทำงาน เพราะค่าเช่าห้องมันแพง ส่วนห้องที่เช่าก็เป็นห้องปิดไม่มีกระจกไม่มีหน้าต่าง แอร์อะไรก็ไม่มี มีแต่พัดลม พอไปถึงที่ทำงานก็เจอพวกขี้อิจฉาหรือว่านั่งนินทากัน นั่นทำให้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่คุยกับเพื่อนร่วมงานทำให้ยิ่งมีแรงกดดันในการทำงานมากขึ้น และบางคนก็ต้องทำงานอะไรที่มันมากกว่าหน้าที่ที่ได้รับ เจอแบบนี้ทุกๆวันจะไม่เครียดได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสาเหตุหลักๆที่เครียดคือเงินเดือนน้อย ลองเพิ่มเงินเดือนดูสิ รับรองว่าจะหายเครียดกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาสุดยอดมากๆ เป็นที่หนึ่งในเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นที่หนึ่งในการสูญเสียแผ่นดิน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะไม่เครียดได้อย่างไร พวกเจ้าของกิจการในตอนนี้ก็ไม่มีคนเขมรแล้ว มีแต่ชาวต่างชาติ คนเขมรส่วนใหญ่เป็นพนักงานกันหมดและคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมทำงานราชการมาตั้งนาน ในตอนนี้ก็ใกล้เกษียณแล้ว เงินเก็บไม่มีเลยสักบาท สิ่งที่มีในตอนนี้คืออายุที่มากขึ้น เริ่มแก่แล้วก็เริ่มป่วย แต่ตอนนี้ไม่มีเงินจะรักษา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจสื่อนี้จะเอาข่าวอะไรที่มันไม่ดีมานำเสนอให้กับคนกัมพูชาฟังทำไม มันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้วหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเงินเดือนน้อยแต่ค่าใช้จ่ายเยอะมันไม่สมเหตุสมผล คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขมรจะไม่เศร้าถ้าหากเวียดนามแบ่งดินแดนคืนกลับมาสักนิดนึง ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีคอมเมนต์ที่ไม่เชื่อว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยมันจะซ้ำๆกันนะครับนะก็เลยเอาคอมเมนต์ที่มันไม่ค่อยซ้ำกัน มาอ่านให้กับทุกๆคนฟังกันนะ คือถ้าหากจะให้สรุปเนี่ยก็ประมาณสัก 90% คือพวกเขาจะเชื่อนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงแหละที่ในตอนนี้คนกัมพูชาค่อนข้างจะเครียด เกี่ยวกับเรื่องการทำงานในแต่ละวัน แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละกัมพูชาในตอนนี้เป็นประเทศที่มีอะไรหลายๆอย่าง เกิดขึ้นนะครับ แล้วมันก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลเนี่ยมีโครงการไปกู้หนี้ยืมสินมาจากต่างประเทศ เอามาทำโน่นทำนี่นั่นนะครับ แล้วก็อ้างว่าทำเพื่อประชาชน แต่ประชาชนของเขมรเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรมากมายเท่าที่ควร ซึ่งหลักๆก็น่าจะเกิดจากเม็ดเงินที่ได้มาเนี่ยจะเข้ากระเป๋าคนใหญ่คนโตภายในประเทศก่อน แล้วกว่าจะเอาไปพัฒนาประเทศหรือกว่าจะไปถึงประชาชนที่ยากจนจริงๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนน้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คนยากคนจนใช้ชีวิตกันลำบากมากๆรวมถึงพนักงานออฟฟิศที่เงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยก็ใช้กันไม่ค่อยจะพอนะ คือจะว่าสงสารนะก็สงสารนะครับ แต่บางทีก็เป็นเพราะพวกเขาทำตัวเองเหมือนกันยังไงก็ติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคนกัมพูชาว่าจะมีอะไรที่มันน่าสนใจในแต่ละวันนะ ยังไงใครที่ชอบอะไรเกี่ยวกับคอมเมนต์หรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องตลกตลกของคนเขมรเนี่ยก็ติดตามช่องของน้าหงอกเอาไว้ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของน้าแล้วนะครับ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ